การพัฒนาของอินเทอร์เน็ต นอกจากส่งผลดีในการเปิดพื้นที่การสื่อสารออนไลน์ที่หลากหลายแล้ว ยังมีภัยร้ายที่แฝงมาด้วย นั่นคือ Fake News หรือข่าว ข้อมูลที่ผิดพลาด คลาดเคลื่อน บิดเบือน มุ่งร้าย อันอาจสร้างความเสียหายต่อบุคคลและสังคมในวงกว้าง Media Alert โดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ จึงสนใจศึกษาสถานการณ์ Fake News หรือความลวง ความปลอม ของข่าว ของข้อมูล และกลไกการตรวจสอบ หรือ Fact Checker ในช่วงเวลาครึ่งแรกของปี 2564 โดยเลือกศึกษา 3 กลไกการตรวจสอบที่ได้รับความนิยม คือศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ บริษัท อสมท จำกัดมหาชน ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทย กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม และโคแฟกประเทศไทย แพลตฟอร์มของภาคประชาสังคม เพื่อนำผลการศึกษาไปพัฒนาแนวทางการส่งเสริมศักยภาพของกลไกการตรวจสอบที่หลากหลาย และทักษะการรู้เท่าทันข่าวและข้อมูลลวงสำหรับบุคคลทั่วไป จากการสำรวจระหว่างวันที่ 1 มกราคม ถึง 30 มิถุนายน 2564 พบว่าทั้ง 3 แพลตฟอร์ม ได้ตรวจสอบข่าวและข้อมูลต่างๆ รวมทั้งสิ้น 1,585 ชิ้น จากโคแฟก 871 ชิ้น ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม 576 ชิ้น และชัวร์ก่อนแชร์ 138 ชิ้น จากข่าวและข้อมูล 1,585 ชิ้น ทั้ง 3 แพลตฟอร์ม วิเคราะห์ว่าเป็นข่าวปลอมจำนวน 908 ชิ้น ซึ่งการศึกษาครั้งนี้นำข่าวปลอมทั้ง 908 ชิ้นมาวิเคราะห์ต่อใน 4 ประเด็นต่อไปนี้ รูปแบบข่าวปลอมประกอบด้วย misinformation หรือข้อมูลผิดพลาด หมายถึงข้อมูลที่ผิด แต่ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นด้วยเจตนาร้าย disinformation หรือข้อมูลบิดเบือน คือข้อมูลที่สร้างขึ้นอย่างจงใจ เพื่อทำร้ายบุคคล กลุ่มบุคคล หรือสังคมในวงกว้าง malinformation หรือข้อมูลมุ่งร้าย คือข้อมูลที่มีความเป็นจริง แต่ถูกใช้เพื่อทำร้ายบุคคลหรือสังคม เช่นการปล่อยข่าว การคุกคาม การสื่อสารเพื่อความเกลียดชังหรือ hate speech วิธีการสื่อสารได้แก่ ล้อเลียนและเสียดสี เชื่อมโยงที่ไม่ถูกต้อง เนื้อหาที่สร้างความเข้าใจผิด ให้บริบทผิด เนื้อหาจากนักต้มตุ๋น เนื้อหาที่ถูกปรับแต่ง เนื้อหาที่ถูกแต่งหรือปลอมขึ้นใหม่ทั้งหมด เจตนา เช่น ก่อกวนยุแย่ แสวงหากำไร โฆษณาชวนเชื่อ ปรารถนาดี หรือห่วงใยอย่างขาดการพิจารณาข้อเท็จจริงอย่างถี่ถ้วนเป็นต้น ประเภทเนื้อหา เช่น ที่เกี่ยวกับโควิด -19 การเมือง กฎหมาย เศรษฐกิจ สุขภาพ เป็นต้น ทั้งนี้เพื่อให้เห็นภาพรวมของเนื้อหาข่าวปลอมในช่วงที่ศึกษาได้ชัดเจนขึ้น ในการวิเคราะห์เนื้อหาเพื่อจำแนกรูปแบบข่าวปลอม มีการพิจารณาวิธีการสื่อสาร เจตนาการสื่อสาร องค์ประกอบหรือบริบทของข่าวควบคู่กันไปด้วย ตัวอย่างเช่น การโพสต์หรือแชร์ข้อความว่าการต้มน้ำประปาสามารถช่วยลดเค็มได้ หากพิจารณาแล้วจะพบว่าข้อความดังกล่าวเป็นการส่งต่อข้อมูลที่มีพื้นฐานมาจากความไม่เข้าใจในหลักวิทยาศาสตร์ของผู้เผยแพร่ ซึ่งความเป็นจริง การต้มน้ำที่มีรสเค็มจะทำให้น้ำระเหยไปเพราะความร้อน แต่ปริมาณเกลือในน้ำจะยังคงเดิม น้ำที่เหลือจึงมีรสเค็มมากยิ่งขึ้น เมื่อดูจากบริบทและช่องทางการสื่อสาร พบว่าผู้โพสต์อาจเพียงอยากแบ่งปันข้อมูลที่ตนเชื่อว่าเป็นวิธีแก้ปัญหาน้ำรสชาติเค็มแก่กลุ่มเพื่อนในสังคมออนไลน์ ข่าวปลอมชิ้นนี้จึงถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มรูปแบบข้อมูลผิดพลาด หรือ misinformation โดยมีวิธีการสื่อสารที่เข้าข่ายเนื้อหาที่สร้างความเข้าใจผิด และมีเจตนาที่เข้าข่ายความหวังดีต่อผู้อื่น เปรียบเทียบกับกรณีข่าวต่างประเทศที่ระบุว่าชาวอเมริกันอ่อนแอลงเรื่อยๆเพราะวัคซีน เมื่อพิจารณาในแง่ข้อเท็จจริงแล้ว พบว่าข้อมูลดังกล่าวขัดกับรายงานจากศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคแห่งสหรัฐอเมริกา ที่ยืนยันชัดเจนว่า ปัจจุบันชาวอเมริกันมีชีวิตที่ยืนยาวขึ้น มีเด็กที่ป่วยจากโรคที่ป้องกันได้ด้วยวัคซีนในจำนวนที่ลดลง และเมื่อวิเคราะห์บริบทในการเผยแพร่แล้วพบว่าข่าวชิ้นนี้ถูกเผยแพร่โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดกระดูกชาวอเมริกัน ซึ่งเป็นผู้มีแนวคิดต่อต้านการฉีดวัคซีน ข่าวปลอมชิ้นนี้จึงจัดอยู่ในกลุ่มรูปแบบข้อมูลบิดเบือน หรือ disinformation โดยมีวิธีการสื่อสารที่เข้าข่ายการแต่งเนื้อหาขึ้นจากข้อมูลเท็จ และมีเจตนาที่เข้าข่ายลักษณะการโฆษณาชวนเชื่อตามเกณฑ์การศึกษาในครั้งนี้ ในภาพรวมพบว่าข่าวปลอมทั้ง 908 ชิ้นที่ศึกษา มีรูปแบบที่เป็น disinformation มากกว่า misinformation และไม่พบรูปแบบข้อมูลมุ่งร้าย หรือ malinformation จากกลไกการตรวจสอบทั้ง 3 แพลตฟอร์ม ในส่วนของวิธีการสื่อสาร พบวิธีการสื่อสารที่เข้าข่ายสร้างความเข้าใจผิดมากที่สุด รองลงมาคือข่าวปลอมที่มีเนื้อหาที่ถูกปรับแต่ง ตามด้วยข่าวปลอมที่มีเนื้อหาที่ถูกแต่งขึ้น โดยพบวิธีการสื่อสารในแบบล้อเลียนเสียดสีน้อยที่สุด เมื่อวิเคราะห์เจตนาข่าวปลอมจากทั้ง 3 แพลตฟอร์ม พบว่าเป็นข่าวที่มีเจตนาเพื่อแสวงหากำไรมากที่สุด รองลงมาคือการก่อกวนยุแหย่และการใช้อารมณ์ โดยข่าวปลอมที่มีเจตนาแสวงหากำไร ส่วนใหญ่เป็นเนื้อหาที่ถูกปรับแต่งมากที่สุด และเป็นประเภทข่าวสุขภาพมากที่สุด เนื่องจากช่วงเวลาที่ศึกษามีการแพร่ระบาดของโควิด -19 จึงพบว่ามีข่าวปลอมเกี่ยวกับโควิด -19 มากที่สุด รองลงมาคือข่าวสุขภาพ ตามด้วยข่าวเทคโนโลยี สังคม เศรษฐกิจ นโยบาย ในสัดส่วนที่ใกล้เคียงกัน เมื่อพิจารณาเนื้อหาข่าวปลอมที่เกี่ยวกับโควิด -19 จากทั้ง 3 แพลตฟอร์ม พบว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับวัคซีนและผลข้างเคียง หรือการเสียชีวิตจากการฉีดวัคซีนมากที่สุด ซึ่งอาจเป็นเพราะช่วงเวลาที่ศึกษา ประเทศไทยเริ่มนำเข้าและฉีดวัคซีน โดยมีทั้งการสร้าง การส่งต่อข่าวที่ผิดพลาด เพราะความสับสนในข้อมูลข่าวสาร และเพื่อปลุกปั่นบิดเบือนเรื่องเกี่ยวกับวัคซีนที่พบในสัดส่วนใกล้เคียงกัน สำหรับข่าวปลอมที่เกี่ยวกับสุขภาพ ส่วนมากใช้วิธีการสื่อสารด้วยเนื้อหาที่สร้างความเข้าใจผิด ในสัดส่วนที่ใกล้เคียงกับเนื้อหาที่ถูกปรับแต่ง ในส่วนเจตนา พบว่ามีเจตนาเพื่อแสวงหากำไรมากที่สุด โดยมักจะเป็นประเด็นเรื่องยาสมุนไพรและอาหารเสริมที่อวดอ้างสรรพคุณในการรักษาโรคต่างๆ อย่างเกินจริง ในกรณีของข่าวปลอมประเภทอื่นๆ เช่นข่าวเทคโนโลยี สังคม เศรษฐกิจ นโยบาย ส่วนใหญ่มักมีเจตนาเพื่อแสวงหากำไร หรือเพื่อหลอกลวง เช่น เว็บ clickbait ที่นำนโยบายการเยียวยาประชาชนในช่วงโควิด -19 ของรัฐ มาใช้เพื่อหลอกเพื่อให้กดเข้าชมเว็บไซต์ การส่ง SMS หลอกลวงให้กดลิงก์เพื่อเข้าถึงข้อมูลส่วนตัว การปลอมเป็นองค์กรเพื่อขอรับเงินบริจาคเป็นต้น การศึกษาครั้งนี้ทำให้เห็นได้ว่า ข่าวปลอมไม่เพียงแต่ส่งผลกระทบในการสร้างความเข้าใจผิด หรือความสับสนแก่คนในสังคม แต่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพ ร่างกาย รวมไปถึงทรัพย์สินของประชาชน และเศรษฐกิจของสังคมอีกด้วย เพื่อให้เกิดการเสริมพลังกลไกการตรวจสอบข่าวและข้อมูล เพื่อการแก้ไขปัญหา fake news หรือข่าวข้อมูลที่ผิดพลาด บิดเบือน มุ่งร้ายในสังคมไทย งานการศึกษาวิเคราะห์การตรวจสอบข่าวและข้อมูลของ 3 กลไกสำคัญครั้งนี้ จึงมีข้อเสนอแนะดังนี้ ข้อเสนอแนะต่อแนวทางการตรวจสอบข่าวและข้อมูล กำหนดเกณฑ์การเลือกข่าวหรือข้อมูลที่ควรตรวจสอบ ควรอ้างอิงแหล่งที่มา และระบุเวลาเผยแพร่ให้ชัดเจน ควรสร้างแพลตฟอร์ม และเผยแพร่ผลการตรวจสอบที่ชัดเจน เพื่อประโยชน์เชิงข้อมูลขนาดใหญ่ ให้เป็นองค์ความรู้แก่ประชาชนในอนาคต พัฒนาความร่วมมืออย่างเป็นระบบระหว่างแพลตฟอร์ม เพื่อสร้างเกณฑ์ร่วมกันในการทำงานการตรวจสอบ โดยไม่ลดทอนหรือเปลี่ยนแปลงเป้าหมาย จุดยืน หรืออัตลักษณ์ของแต่ละแพลตฟอร์ม ปรับเปลี่ยนหมวดหมู่ของข่าวปลอมให้ทันต่อสถานการณ์ โดยเฉพาะข่าวหรือข้อมูลที่ยังไม่มีคำตอบที่แน่นอน เพื่อการติดตามและวินิจฉัยที่ถูกต้องแม่นยำมากขึ้น ข้อเสนอเพื่อสร้างทักษะเท่าทันข่าวปลอมสำหรับบุคคลทั่วไป อย่าเพิ่งรีบแชร์ ให้พิจารณาตรวจสอบข้อมูลข่าวสารก่อนที่จะแชร์สู่สาธารณะ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลจากแหล่งใด สงสัยไว้ก่อนเพื่อนำข้อมูลข่าวสารนั้นมาตรวจสอบก่อนที่จะแชร์สู่สาธารณะ หรือส่งต่อไปยังผู้อื่น สืบค้นแหล่งต้นกำเนิดข่าวหรือข้อมูลข้อเท็จจริงนั้นๆ รับข่าวสารจากแหล่งที่เชื่อถือได้ ด้วยการตรวจสอบประเด็นเดียวกันจากหลาย ๆ แหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือ เพื่อลดการส่งต่อหรือเผยแพร่ข่าวปลอม